วัสดีค่ะ มื้อเช้าวันนี้ แกงเขียวหวานอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เตรียมมา1ถ้วยสำหรับตัวเองนะคะ เตรียมมาพอดีนะคะ มาทานกันเลยค่ะ ดับแรกขอใส่ นี่ค่ะขนมจีนก่อนนะคะ เมนูเส้นอีกแล้วจ้า แกงเขียวหวานก็เป็นอะไรที่บ้านแม่ทำบ่อยนะคะ ใส่เส้นลงไปแล้วนะคะ ประมาณ2จับนะคะ แล้วก็ ราดลงไปเลยจ้ะ เราเตรียมมาพอดีนะคะ ตักมาพอดีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยับนิดนึงนะคะ มองไม่เห็นนะคะ วันนี้เป็นแกงเขียวหวานหมูนะคะ แกงเขียวหวานหมู รสชาติแม่เขาจะตำพริกแกงเองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะตำเอง เป็นสูตรเฉพาะชิมนิดนึงค่ะ มีมะเขือพวงด้วยนะคะ มันจะเป็นรสชาติเฉพาะตัว ที่ไม่เหมือนที่ไหนนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่แม่เขาทำเอง รสชาติจะออกเผ็ดหน่อยๆนะคะ เผ็ดหน่อยๆ แล้วก็มีความเข้มข้นนะคะ ลุยเลยจ้าเพื่อนๆ อร่อยเหมือนเดิมนะคะ อร่อยเหมือนเดิม มาจ้ะ ต่อเลยจ้ะ มาดูว่านิทานสตอรี่จะใช้เวลากี่นาทีในการ กินขนมจีนแกงเขียวหวานจานนี้นะคะ มีพริกด้วยนะคะ แต่ว่าขอผ่านค่ะ น่าจะเผ็ดเกินไป มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า ให้ทำคลิปยาวๆนะคะ เพื่อนๆทำคลิปยาวแล้วเหรียญ วิ่งดี เดี๋ยวลองดูนะคะ คลิปนี้จะใช้เวลากี่นาที ปกติก็คือจะถ่ายแล้วขอตัวไปทานต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวจานนี้จะขออนุญาต ทานจนหมดนะคะ หมูเป็นตอนเลยค่ะ อร่อยเหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งค่ะ เมนูประจำบ้านนะคะ แกงเขียวหวาน แต่ที่ชอบมากที่สุดคือแกงเขียวหวานหมูย่างนะคะ มันจะมีความหอม แต่แม่จะทำสลับกันไปนะคะ บางทีก็เป็นเขียวหวานกุ้งก็มี เขียวหวานไก่ จะสลับกันไปนะคะ แต่รสชาติคือยืนพื้นที่พริกแกงก็คือรสชาติเหมือนเดิม ใกล้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ สู้ๆสู้ๆ คำสุดท้ายค่ะ หมดแล้วจริงๆค่ะ เหลือแต่พริกใช้เวลาในการรับประทานขนมจีนแกงเขียวหวานจานนี้ทั้งหมด 4 นาทีกว่าๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ